โอเค สวัสดีครับ ผมแอดโอเคบัสนะครับ กับช่องบัสทักแอดเพชรบุรี กลับมาอีกครั้งครับสำหรับคลิปรีวิวรถบัสนะครับ กับทีมงานรุ่งเรืองวงครับ ทีมงานรุ่งเรืองวง ก็คันนี้มีทั้งสแกนเนียและเบนซ์เลย ต้องบอกว่าเบนซ์นี่ต้องบอกว่า ช่วงล่างเบนซ์นะครับ แต่สเปคไม่ธรรมดา สแกนเนีย101ใช่ไหมเอ่ย101คันนี้ เขาเรียกว่าชื่อทรงอะไรนะยูโร
ยูโร 5มั้งครับ
5ทรงยูโร5น่าจะใช่ เพราะว่าทรงชุดนี้ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจครับ ทรงชุดเก่า ทรง ชุดก่อน เดี๋ยวเราพาดู ช่วงล่างก่อนนะครับ เริ่มต้นด้วยช่วงล่างเป็นช่วงล่าง Mercedes-Benz นะครับ8ล้อ ระบบ รับแรงสะเทือนรับน้ำหนักล้อหน้าแบบปีกนกนะครับ เดี๋ยวเราพาดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยว สักครู่ ประมาณนี้นะครับ เห็นน่าจะเห็นอยู่ มันมีทั้งคันแข็งแล้วก็ปีกนกล้อหลังครับ พอตามล้อตาม ข้างหลังก็คือเลี้ยวตามได้ใช่ไหมพี่
ไม่ล็อกไว้ครับ
อ๋อล็อกไว้ แต่ คือเอาจริงๆก็น่าจะตามได้อยู่นะ
ตามได้
ใช่เพราะว่า อิสริยะก็อันนั้นชุดนั้นก็ ล้อเลี้ยวตามอยู่ นี่คือเขาล็อกไว้นะครับ เครื่องครับ เครื่องสแกนเนีย124 124ตัวนี้เป็นปั๊มสายครับปั๊มธรรมดา ม้าประมาณราวๆ360ตัวนะครับ โมปั๊มที่
ช่างใบครับ
ช่างไบอู่บอยไบนะครับสแกนเนียพาเพลิน แต่เมื่อทำปั๊มแล้วครับโบก็ขยับตาม โบเบอร์ HX55 นะครับ นี่นะครับ โฮเซต สแกนเนียปกติเขาก็ใช้โฮเซตอยู่นะครับ ใช้โฮเซตอยู่ แล้วเกียร์อะไรเอ่ย
อีซูซุครับ
เกียร์อีซูซุ ก็คือชนกันได้นะครับสแกนเนีย ยุโรปกับ ญี่ปุ่น ชนได้ อันนี้ปั๊มนี่ปั๊มใหญ่ไหมปั๊มเล็ก
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อนี่ขัดเงาอยู่ใช่ไหม นี่ครับ ยามว่างครับ จอดส่งลูกค้าเสร็จก็ จัดการดูแลรถกันนะครับนี่ครับ ไม่ล้างก็เช็ดนะครับ โอเคดูด้านหน้ากัน นี่ครับดู ด้านหน้า ฝาครอบสแกนเนีย กระทะมิเนียมนะครับแม็กมิเนียม
ใช่ครับ
แต่ด่วน2 ปาก4 ตัว ชุดหน้านี่ต่อสายหมดเลยไหม
หมดครับ
ต่อสายหมดเลย
ปากได้อยู่กระจังหน้า ปากคนอยู่กระจังหน้า
อ๋อปากคอน ฝังไว้นี่เลยเครื่องเสียงที่ไหนเอ่ย
ทำกันเองครับ
เอาหมดเอง โอ้โห นี่นะครับ power กี่ตัว
power 6ครับ
6 ตัว นี่นะครับ แน่นๆเลย อันนี้คือเป็นดอกเสียงกลางหมดเลย
ตรงมิดโลครับ
อ๋อมิโล อันนี้เป็นมิดโลใช่ไหม อ๋อ
ตรงกลางครับ
ตรงกลางอ๋อ โอเค แล้วก็มีแปะประตูข้างนะครับตรงกลางมีไหมเอ่ย ตรงกลาง ไม่มีอ๋อแต่ตรงกลางนี่ประตูปิดเปิดมาข้างหน้าเนาะแปลกๆตามเหมือนกัน
กลับกันครับ
นี่ก็ข้างหน้า
เปิดไฟไหมครับข้างใน
เปิด โอ้โห จัดเต็มครับ แผงควบคุม ห้องกัปตันครับสวิตช์เพียบ <laughs> โอเค ทำรถเลยไหม
ได้ครับได้
ทำเลยโอเค อันนี้ครับเดี๋ยวป้ายวินเทจ ป้ายสังกะสีเนาะเป็นสังกะสี เดี๋ยวดูชั้นบนก่อน อ๋อมี Wi-Fi ด้วย TP Link แล้วก็มีกล้องครับกล้องวงจรปิด ข้างบนครับข้างบนก็จะประมาณนี้ ข้างบนนี่สเปคเครื่องเสียงนี่ ซับหลังนี่ยังไงครับ
12 นิ้ว2คู่ครับ 4 ดอก
สอง สองนิ้วสี่ดอกซับ ประมาณนี้นะครับข้างใน ก็ ต้องบอกว่าครับต้องบอกว่า สวยงามครับสวยงามเลย เดี๋ยวเรามาฟัง เสียงเครื่องเสียงกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมดูที่เบาะก่อน ว่าที่เบาะมีอะไรบ้างอ๋อดีมีผ้าห่มด้วยนะ เบาะเขามีผ้าห่มด้วยมีผ้าห่มที่เบาะด้วย คืออันนี้เขามีไว้บริการลูกค้าตอนคืนไง ห่มนอนหรือว่าแบบบางคนก็หนาวแอร์ก็ใช้ผ้าห่ม สักครู่ครับ โอเค คันนี้กี่ที่นั่งครับ คันนี้กี่นั่งครับ
49ครับ
49ที่นั่ง โอเคเอาเลย อ๋อจากที่หนึ่ง เดี๋ยวจัดเครื่องเสียงหน่อยได้ไหมครับ เสียงฟุกให้เองเลย แสบหู
ไปหอน
อ๋อ ขอเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์หน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะแบบ โดนปิดเสียงคลิปไป
ดีเจนะครับ
ดีเจปกติดีเจ พวกเพลงนี้ปกติ แบบเพียบ ติดแบบสักครู่ ติด เสียงติ๊ดนี่คือเสียง GPS นะครับ
ทำไมไม่ดังวะ แป๊บนึงนะครับ
ได้ เสียง GPS ดัง
อ๋อ
โอเคครับ โหเครื่องเสียงดังมาก สี่ดอกนี่เรือเลยนะ
ดอก JBL ครับ
JBL เสียงดีมากเลย คือดังครับดังจริง ไม่ใช่ดังแบบแหว่าดังเพราะด้วยดังแบบดังเพราะอ่ะ เนี่ยโอ้โหพอดีเลย คือแค่12นิ้วสี่ดอกก็แบบข้างบนอยู่แทบไม่ได้นะข้างหลังอะ โอเคครับ และนี่คือคลิปพาดูรถรุ่งเรืองวงนะครับรุ่งเรืองวง สนใจครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรอะไรครับ
นี่ข้างรถ
ทางรถ Facebook อะไรครับ
รุ่งเรืองวงศ์ ทราเวลครับ
รุ่งเรืองวงศ์ ทราเวลโอเคครับเดี๋ยวผมอาจจะใส่ลิงก์ Facebook ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ตรงคำอธิบาย โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูวันขับดีกว่า
I'm following your lead, I'm following this feeling, conquering this fear, I'm busting through the ceiling, busting through the ceiling, busting through the ceiling.